ด่วนค่ะ ผบ.ทอ.ยอมรับพบโดรนเหนือกองบิน 21 ลามหนักพบโดรนลึกลับลามเข้าพื้นที่กทม.หลังจากที่เมื่อวานนี้ 29 กรกฎาคมค่ะ Facebook คุณวัฒนานานุ่วมได้โพสต์ข้อความบอกว่าปฏิบัติการ BHQ ในวันสุดท้ายก่อนหยุดยิงทหารลูกรักฮุนเซนออปชั่นเยอะ BHQ ถนัดรบในเมืองมากกว่าชายแดนการปรากฏตัวของกองทัพโดรนจึงถูกเชื่อมโยงว่าเป็นของ BHQ เหตุเพราะได้ไปฝึกการบินโดรนกับจีนมาหลายหลักสูตรแต่ที่พบเห็นมีบินราว 40 ลำที่สำคัญมีรายงานว่าบินเข้ากองบิน 21 อุบลราว 10 ลำคาดมีเป้าหมายที่ F16 ค่ะน่าแปลกที่ฮุนเซนสั่งใช้กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน BHQ ในวันสุดท้ายของการสู้รบในวันเจรจาหยุดยิงทั้งที่ส่ง BHQ มาอยู่ในพื้นที่ช่องบกและพระวิหารมาตั้งแต่มิถุนายนแต่ปรากฏว่าไม่ได้ออกมารบที่ชายแดนโดยให้ทหารบ้านและทหารหลักของกองพลสนับสนุนในพื้นที่สู้กับทหารไทยไปที่ตายกันไปจึงไม่มี BHQ ด้วยเพราะไม่ชินกับพื้นที่ชายแดนและภูมิประเทศ BHQ จึงไม่ได้ไปรบกับทหารไทยเพราะถนัดรบในเมืองมากกว่าเพราะจัดตั้งและฝึกมาให้เป็นกองกำลังป้องกันผู้นำและป้องกันการถูกรัฐประหารอีกทั้งช่วงที่เปิดฉากการรบตั้งแต่ 24 กรกฎาคมฮุนเซนกลัวว่าทหารไทยจะลอบเข้าถึงตัวจึงต้องปล่อยข่าวสร้างความสับสนว่าเดินทางไปจีนไปเกาหลีแต่กองกำลัง BHQ กลับได้รับคำสั่งให้อยู่เฝ้าฐานบัญชาการที่จังหวัดกันดารและบ้านฮุนเซนจึงเชื่อกันว่าไม่ได้ไปไหนแต่หลบอยู่เซฟเฮาส์และมี BHQ คอยอารักขาอย่างเข้มแข็งและเมื่อโดนัลด์ทรัมป์โทรคุยฮุนมาเนตเมื่อรู้แล้วว่าต้องเจรจาหยุดยิง 28 กรกฎาคมก็มีคำสั่งให้ BHQ มาตามแผนพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์อุปกรณ์ครบมุ่งหน้าชายแดนแม้การสู้รบจะหยุดลงจากข้อตกลงหยุดยิงเที่ยงคืนเศษๆ 29 กรกฎาคมแต่ศึกสงครามระหว่างไทยกัมพูชายังไม่จบยังต้องสู้ศึกกันบนโต๊ะเจรจาและรวมถึงกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยังคงอยู่ที่ชายแดนและมีคำสั่งให้ BHQ ยังคงอยู่แถวๆชายแดนต่อไปการสู้รบแบบเต็มรูปแบบอาจจะเป็นวันสุดท้ายแต่อาจเป็นการเริ่มต้นของการสู้รบในอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นได้ล่าสุดในวันนี้ค่ะ 30 กรกฎาคมที่กระทรวงกลาโหมพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศกล่าวถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีโดรนจำนวนมากพยายามเข้ามาในพื้นที่กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานีว่ายอมรับว่ามีโดรนมาบินใกล้กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานีจริงและยังมีอีกหลายที่เท่าที่พบขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบและกองทัพอากาศก็ได้มีระบบการตรวจจับอากาศยานไร้คนขับแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีการโจมตีเข้ามาที่กองบิน 21 แต่อย่างใดส่วนจะเป็นโดรนสอดแนมหรือไม่นั้นเท่าที่ดูไม่มีกล้องถ่ายและไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มส่วนจะเป็นลักษณะมาป่วนหรือไม่ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสำหรับโดรนที่พบนั้นจะมีความเชื่อมโยงกับโดรนที่พบในพื้นที่ทางทหารอื่นๆอีกหรือไม่กล่าวว่าพื้นที่อื่นๆก็มีและพื้นที่กรุงเทพก็มีโดรนผิดปกติเยอะเช่นกันแต่ขณะนี้ยังตรวจสอบไม่ได้เพราะอาจจะเป็นโดรนปกติก็ได้ขอยืนยันว่ากองทัพอากาศจะดูแลอย่างเต็มที่ไม่ต้องเป็นห่วง